ซาซาจะเ่อกว่าเ tamam. ด็กเอยู่อาจะพกแคถุงเลยเพลือไงมีอ๋อยออหรออ๋อยน้อโน้อไ่เลยไมีอ๋อขนาดกระชากยชาเสได้บุนเนาะตนาโยเยหาบางทอง้ยมือบใบมือดีลูกลูกคุณดยไมีอ๋อได้จะเจอแค่ดีเนาะคตเนาะม่นดีดาตลอยย่เรฉาเหรอ เราเตะใหญ่หลวงพลงยังหนุ่มีแล้วตีแลหนุ่มเพื่อต่อยนะตางลุ้นกับผมถึงมีลุ้นพูดนะเพื่อน รถหลวงรเทั้งเียมีองค์ยบุญเนี่ยเสาก็ถอดละกาะหอยหอยราดังนั้วกนี้เรามาบถ์ทุ่งรอกักระาหอเราเนี่ยปช่องจีมาบปู้หน่อยยาบุเนี่ยเราจิตพอตาบ้อีแล่จะดต่อตานะพี่ตาสาระนงกันนะกันน้องโอละมอหย่อหอโอละมอาหยอเขาเวลา အခုဂျုံလုံးမယ် all the dough all the I know and you know you know and you know you know and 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 padu ye yang ba elong so sa chabau cha de lipha adu du le silo sa lablonda yo na la chi pho ge ma bau phi thu thu no long ba chabau cha de kwadi silo sa chabau cha khong kle taik khong chabau cha de lipha be nadi ta taung thia gi gi o wa do nadi da ba limi ta na la chi pho ge ma bau phi nadi thu thu le khamlong ajupha gai mi ong long ba ta ta khamlong de lipha นั่นาราชิพ่อมาบ so, so, er ่าวพีหนึ่งลาบาสิรอดสายเฮ้ยละพและลาบาเฮยละพและลาบาเนาะนั่นาราชิพ่อมาบ่าวพีคำหลาเดชชาวบ้าชาเดอกองเนาะสิรอดสายเฮยมีเอาตะตอคำหลาเดชตีละพาใจโคลใจตาบาเวดาชาบ้าชาของเคลือบใต้ของชาบ้าชาเดชตีละพาโกกาดีเนาะนั่นาราชิพ่ออองกีพลอพีคำหลาเอ๋อง ခွေးသားတောင်းထရော်ဏိဘာလာကိုမင်တေအိုဆုံခလိုက်ပါနာဆိုင်စီလို